สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องKORMADIKUB Channel BY นายกันเจ้าเดิมเจ้าเก่านะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำสถานที่ฟาร์มอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจนะครับสำหรับสายโซโล่นะครับ สถานที่นั้นก็คือวิหารอาร์คมานะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนชาว Black Desert ที่ผ่านเข้ามารับชมและรับฟังนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอคนละหนึ่ง subscribe นะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ถ้าพร้อมมาแล้วไปลุยกันเลยนะครับ เอ พี ดี พี นะครับที่เราแนะนำในส่วนของการฟาร์มวิหารอาร์คมารนะครับ จะได้แก่ เอ พี ที่แนะนำที่ สองร้อยหกสิบ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ดี พี แนะนำที่ สามร้อยสิบห้า ขึ้นไปนะครับ ทั้งสองส่วนเนี่ยมีผลต่อการฟาร์มในส่วนของวิหารอาร์คมารค่อนข้างจะเยอะนะครับ เอ พี สองร้อยหกสิบ ขึ้นไป ข้อดีมันคือสามารถทำให้พี่ๆน้องทุกคนฟาร์มในส่วนอาร์คมารได้ขยะค่อนข้างจะเยอะนะครับ กว่า เอ พี ที่น้อยกว่านี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ดี พี เนี่ยที่ผมแนะนำสามร้อยสิบห้า ไปนะครับ เนื่องจากเป็น ดี พี ที่ลดอัตราการตายของพี่ๆน้องได้มากที่สุดแล้วครับเนาะ เพราะว่า monster ในส่วนของวิหารอาร์คมารเนี่ยจะเป็น monster ที่ค่อนข้างจะมี skill ทำให้ตัวละครของ ของพี่ๆน้องทุกคนอะล้มแล้วลงไปนอนได้นะครับ เสี่ยงต่อการตายเนาะ ต่อมานะครับเรามาเราจะมาดูกันในส่วนของขยะที่ drop จาก monster นะครับ ขยะที่ drop จาก monster จะมีมูลค่านะครับ ต่อชิ้นอยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพัน นะครับ หรือ เจ็ดจุดห้า เค นะครับถือว่าเป็นอีกที่ที่ค่อนข้าง ขยะเองครับค่อนข้างจะมีมูลค่า เยอะอีกหนึ่งที่เหมือนกันนะครับสำหรับสายโซโล่นะ ผมแนะนำเลยผมผมเป็นคนหนึ่งที่ผมสนับสนุนในสถานที่นี้สำหรับสายโซโล่เลยนะครับ แล้วก็ ในของของวิหารนักมาเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับ ที่จะ ฟาร์มในส่วนของกิจกรรมของประดับเบนด้วยนะครับอ่าต่อมาเนี่ยถ้าเราพร้อมไปแล้วเรามาดูในส่วนของ เอ่อเรามาดูในส่วนของ rare item ที่ drop จาก monster นะครับ ว่าสูงสุดนี้จะมีมูลค่าเท่าไหร่เนาะผมเปิดจากตลาดให้เลยแล้วกันนะ ของที่เป็น rare item นะครับของวิหารอาร์คมาเนี่ยจะได้แก่ต่างหูนะครับ จะเป็นต่างหูเนาะแป๊บนึงนะ จะเป็นต่างหูทุนกาดครับ มูลค่าตลาดปัจจุบันนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบ เอ็ม นะครับ รวมถึงเป็น item อีกหนึ่ง item ที่สามารถเพิ่ม เอ พี นะครับให้กับตัวละครของพี่ๆน้องทุกคนได้ค่อนข้างเยอะๆเลยนะครับ อีกหนึ่ง item เลยเนาะ คิดดูแล้วกันถ้าบวกถึง สิบห้า ครับ บวกพลังโจมตีให้กับทางพี่ๆน้องถึง ถึงสิบห้าเลยนะครับแต่ถ้าพี่น้องบวกถ้าพี่น้องพี่พี่น้องชาว Black Desert บวกถึง V นะครับมันบวกให้สิบเจ็ดเลยนะครับ เอ พี ที่ได้จากไอเทมชิ้นนี้คือสิบเจ็ด เอ พี เลยนะครับค่อนข้างเป็นไอเทมที่เพิ่มในส่วนของพลังโจมตีได้ค่อนข้างจะเยอะครับผม แล้วก็ ลักษณะของ monster ที่นี่นะครับเหมือนที่ย้ำก่อนหน้านี้ครับ monster ที่นี่ค่อนข้างจะฟาร์มกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับแล้วก็ ซี ซี ที่จะทำให้ล้มค่อนข้างจะสูงนะครับผมแนะนำสำหรับสายอาชีพที่ มี skill ที่ทำให้ monster ล้มนะครับ ซี ซี เยอะมันจะเหมาะสำหรับการฟาร์มที่นี่ค่อนข้างจะเยอะเลยครับแล้วก็ที่นี่จะเป็นการฟาร์มแบบ low tier เนาะอ่าแนะนำเลยจะเป็นการฟาร์มแบบ low tier นะครับ เนาะ ก็เดี๋ยวในส่วนของท้ายคลิปนะครับเราจะมีการอัปเดตของกิจกรรม patch เมื่อวันพุธที่ผ่านมาด้วยนะครับให้พี่ๆน้องๆทุกคนได้ได้รับฟังถึงกิจกรรมอะไรบ้างที่เด่นนะครับแล้วก็มีประโยชน์สำหรับพี่ๆน้องชาว Black Desert ทุกคนนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนายกันด้วยช่องKORMADIKUB BYนายกันด้วยนะครับนะครับฝากน้องแว่นอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆน้องทุกคนด้วยนะครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวมาเจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ ครับถ้าพร้อมแล้วมาต่อในส่วนของกิจกรรมการอัปเดต patch เมื่อวันที่ สิบห้า กันเลยๆนะครับถ้าพร้อมมาแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ ในส่วนของกิจกรรมแรกนะครับสำหรับการอัป patch เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า นะครับสิงหาคมนะครับก็คือกิจกรรมสงครามปราบบอสเวิลด์นะครับในส่วนนี้เนี่ยระยะเวลาของกิจกรรมเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคมถึงวันที่ถึงวันที่ แปด กันยายนนะครับหลัง หรือก่อนเก็บปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะจ๊ะในส่วนของรายละเอียดเนี่ยเมื่อกำจัดบอสเวิลด์ภายในระยะเวลาที่กิจกรรมกำหนดนะครับ อัตราการได้รับอุปกรณ์จากโอเวอร์จะเพิ่มขึ้นสองเท่าทันทีครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับอ่าต่อมาเคล็ดลับการปราบบอสเวิลด์เนี่ยหนึ่งบอสเวิลด์จะปรากฏในที่ที่กำหนดไว้โดยสามารถเข้าร่วมได้ทุกคนนะครับอืมก็น่าตรวจสอบนะครับรายละเอียดดังกล่าวนะครับดังตำแหน่งต่อไปนี้เช่นหนึ่ง เบลนะครับจะอยู่ในส่วนของหัวใจมหาสมุทรนะครับกามอสเนี่ยจะอยู่ที่ ด่าน ตรวจอีกานะครับแล้วก็ในส่วนของ คาราดาคาราดาเนี่ยจะอยู่ที่สับสันเขาคาราดานะครับแล้วก็ในส่วนของคาจากาเนี่ยจะอยู่ที่วิหารซิเลนเดียเนาะในส่วนของนูเวอร์จะอยู่ที่เมสไซบาซ่านะจ๊ะในส่วนของโอฟินเนี่ยจะอยู่ที่ซากปรักหักพังมิวม็อกนะครับสุดท้ายจะเป็นส่วนคูทูนะครับจะอยู่ที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นากาทะเลทรายนะครับในส่วนนี้เนาะอืม แล้วก็ บูบูนะครับได้ทีมที่จะเพิ่มโอกาสได้รับเมื่อผ่านกิจกรรมดังกล่าวนะครับจะมีดังนี้เนาะหนึ่งหัวใจเบลนะครับบูบูเนาะจะมีบอส เบลนะครับหัวใจแห่งมหาสมุทรเนี่ยไอเทมที่ drop ก็คือหัวใจของเบลนะครับแล้วก็พลังเวทควบแน่นของเบลนะครับในส่วนของมังกรแดงกามอสนะคือหัวใจกามอสนะครับสิ่งที่คุณจะได้เพิ่มขึ้นเนาะอัตราการ drop ที่เพิ่มขึ้น ในส่วนของอันดับที่สามจะเป็นคาราดาที่ขับกล่อมพายุนะครับแล้วก็ไอเทมที่คุณได้คือหัวใจของคาราดานะครับแล้วก็ คาราดาเนี่ยจะมีส่วนของอาวุธดันเรเลียนด้วยนะเออในส่วนของคชาคาเอง เทพแห่งการทุจริตเนี่ยจะเป็นกล่องอาวุธคชาคานะครับแล้วก็ในส่วนนูเวอร์เนี่ยจะเป็นกล่องอาวุธของนูเวอร์นะครับคูทูมก็ยังเป็นกล่องอาวุธเหมือนกัน ในส่วนของ ผู้ทำลายแห่งมิวม็อกเนี่ยจะเป็น จะเป็นกล่องอาวุธปิดผนึกแห่งแสงของโอฟินนะครับเออสิ่งคุณจะได้เพิ่มขึ้นนะครับในส่วนกิจกรรมแรก ต่อมาเนี่ย ไปพบในส่วนของกิจกรรมที่สองได้เลยครับคือส่วนของการอัปเดตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับได้แก่หนึ่งกิจกรรมที่สองคือ Hot Time นะครับฤดู บอกลาฤดู ร้อนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเริ่มขึ้นแล้วนะครับในส่วนนี้เองเนี่ยกิจกรรมเรื่องของ Hot Time เนี่ย ที่เวลาของกิจกรรมจะอยู่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาถึงวันที่ แปด กันยานะครับเหมือนกันเลยก่อนปิดเซิร์ฟเนาะในส่วนนี้เองเนี่ย Hot Time นะครับ จะเพิ่มเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับเป็นเวลาทั้งหมดคือมันมัน Hot Time ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ แปด กันยาเนี่ยคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเนาะสิ่งที่เพิ่มขึ้นคือค่าประกันการต่อสู้เพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเออน่าสนใจเนาะในส่วนนี้แล้วก็ต่อมา ค่าประกันทักษะบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่าเยอะนะเออผมมองว่าเยอะอ่ะอืมสำหรับคนที่วิวสูงหกสิบเอ็ด หกสิบสอง ขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยครับเนาะ แล้วก็สำหรับผู้ผจญภัยมือใหม่นะครับหรือผู้ผจญภัยที่กลับมาพัฒนาตัวละครนะครับซีซั่นทุกคนนะครับห้ามพลาดเนาะว่าหนึ่งที่เพิ่มขึ้นคือ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ <coughs> แล้วก็บรรลุตัวละครซีซั่นที่ถึงหกสิบเอ็ดเนี่ยเมื่อบรรลุได้แล้วจะได้รับ หินดำแห่งคลื่น คลื่นน้ำเกาะอีกหนึ่งอันนะครับแล้วก็ในส่วนของหินดำเนี่ยจะเป็นไอเทมที่สามารถเสริมอุปกรณ์ของทูบาร่านะครับยกเว้นประดับเนาะเออสำคัญนะครับสำคัญค่อนข้างจะสำคัญเนาะ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมนี้กิจกรรมที่สองเนี่ยเรื่องของ Time เนี่ยผมมองว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งเลยที่ค่อนข้างจะโอเคครับแล้วก็เหมาะมากสำหรับทั้งผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่านะครับต่อไปพบในส่วนของกิจกรรมที่สามกันเลยครับอ่ากิจกรรมที่สามคือรอนักผจญภัยหน้าใหม่และ นักผจญภัยที่กลับมาอยู่เลยนะครับในส่วนนี้เองเนี่ยสิ่งที่ได้นะครับระยะเวลากิจกรรม ตรงนี้จะต่างจากเพื่อนแล้วครับเริ่มกิจกรรมคือวันที่สิบห้านะครับสิงหาคมถึงวันที่สิบสามตุลาคมนะครับก่อนที่จะปิดเซิร์ฟนะครับ รางวัลนะครับคือสามารถเข้าร่วมกิจกรรมของนักผจญภัยหน้าใหม่หรือนักผจญภัยที่เชื่อมเก่า ที่เชื่อมต่อเกมภายในสามสิบวันหรือเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะ หลังจากคุณสร้างลาผ่านครั้งที่สองนะครับรางวัลที่คุณได้ประจำวันคือวันที่หนึ่งเนี่ยคุณได้เซตเกาะเซตอาวุธแล้ว สองเนี่ยวันที่สองคุณได้ขยายกระเป๋าเนี่ยสี่ช่องครับหนึ่งอันเนาะวันที่สามคุณได้สัตว์เลี้ยงแล้วครับอืมวันที่ห้าเนี่ยคุณได้กล่องสัญญา จ้างสาวรับใช้หนึ่งอันครับเนาะเออในส่วนของวันที่ห้าเนี่ยคุณได้ ทองแท่งเนี่ยหนึ่งร้อยจีเลยนะครับในวันที่หกเนี่ย คุณจะได้ตา คูทูมเรืองแสงห้าอันนะครับแล้วก็ลูกเต๋าอีกห้าอันนะครับแล้วก็ในส่วนของวิญญาณของธานอสอีกหนึ่งชิ้นครับรวมถึงคูปองลดคูปองอ่า คูปองลดเซลล์ครับลดราคาในของของของในส่วนของช็อปของ Black Desert อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในส่วนของวันที่สิบเนี่ย วันที่สิบได้อะไรบ้างวันที่สิบได้สมุดแห่งโอมูลนะครับวันที่สิบเอ็ดเนี่ยคุณจะได้พรแห่งคามาซิเวียแล้วครับวันที่สิบสองเนี่ย ได้ drop หนึ่งชั่วโมงเนี่ยถึงสิบใบนะครับอันนี้โอเป็น item ที่ค่อนข้างจะโอเคเลยครับชิ้นนี้เนาะแล้วก็ที่สิบสามเนี่ยก็คือ วันที่สิบสามนี่คือกล่องอัญมณีเวทดำหนึ่งอันนะครับวันที่สิบสี่เนี่ยคัมภีร์เพิ่มค่าประกันชีวิตห้าอัน วันที่สิบห้าเนี่ยสิ่งที่คุณได้คือกล่องช่วยเสริม ประสิทธิภาพหนึ่งอันนะครับแล้ววันที่สิบหกเนี่ยคุณได้ทองถึง หนึ่งพัน จี เลยนะค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของวันที่เจ็ดหอสารพัดเจ็ดวันนะครับโอ้อันนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีเลยครับอืมแบบว่าพี่พี่น้องชาว Black Desert ที่ ช่วงนี้เป็นโควิดไม่ค่อยมีเงินเติมนะครับในส่วนของหอสารพัดประโยชน์นะเออมันต่อชีวิตได้ทั้งเจ็ดวันเลยเนาะ อืมวันที่สิบแปดเนี่ยเป็น กล่องเสริมประสิทธิภาพที่เหมาะสมหนึ่งอันนะครับสิบห้าคิดดูว่าได้คูปองลดราคาชุดอีกตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ในส่วนของวันที่ยี่สิบเนี่ย วันที่ยี่สิบเนี่ยคุณจะได้หอสารพัดประโยชน์สามสิบวันนะครับลดนะครับคูปองลดหอสารพัดประโยชน์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับคิดดูว่ากล่องราคาในในในส่วนของช็อปของ Black Desert อยู่สามร้อยสามสิบบาทนะครับคือดูลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเหลือร้อยกว่าบาทนะหนึ่งเดือนเนี่ยคุ้มนะเออสำหรับมุมมองผมมองคุ้มครับ ในส่วนของวันที่สิบเอ็ดสิ่งที่คุณจะได้กันคือตา ตาชาคาทูนะครับเรืองแสงนี้อีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างค่อนข้างจะดีเหมือนกันครับเนาะแล้วก็กิจกรรมสำหรับผู้เล่นเก่าที่กลับมาใหม่ ที่ผู้เล่นเก่าที่เคยหยิบไปแล้วกลับมานะครับก็จะมี item ที่จะได้รับเหมือนกันเนาะแต่จะต่างกันตรงที่ว่าวันที่หนึ่งเนี่ยคุณได้กล่องสนับสนุนนักผจญภัยสองหอสารพัดประโยชน์เจ็ดวันสามเป็นกุ๊กกูหนึ่งอันนะครับคือสุ่มลูกเต๋าเนาะวันที่สี่เนี่ยแนะนำแนะนำเพื่อความอมตะนะครับสองอันเนาะแล้วก็ในส่วนของคำแนะนำ บาสบวกสามสิบนะครับเหรียญชากาทูเรืองแสงห้าอันนะครับวันที่เจ็ดเนี่ยคำแนะนำความทรงจำอีกสองนะครับวันที่แปดเนี่ยกล่องน้ำยาวิเศษสูงห้าอันนะครับวันที่เก้าเนี่ย drop item นะครับห้าอันแล้วก็ในส่วนของวันที่สิบเนี่ยเป็นความโกรธของป่าไม้นะครับหนึ่งอันเนาะมูลค่าประมาณยี่สิบกว่า เอ็ม ก็ค่อนข้างจะคุ้มเหมือนกันนะจ๊ะ ในส่วนของวันที่สิบเอ็ดเนี่ยคำแนะนำของบาสสี่สิบครับในส่วนของวันที่สิบสองเนี่ยคำแนะนำความปลอดภัยสองครับวันที่สิบสามคำแนะนำของบาสบวกถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วในส่วนของวันที่สิบ ชากาตูเรืองแสงอีกห้าอันนะครับสุดท้ายนะครับประดับ นะครับกล่องประดับแบบสูงอีกหนึ่งชิ้นนะจ๊ะสำหรับผู้เล่นเก่าที่กลับมาเล่นใหม่กลับกลับมาเล่นเลยเนาะ ต่อมานะครับจะเป็นส่วนกิจกรรมเกือบเกือบสุดท้ายแล้วนะครับ กิจกรรมที่สี่ที่มาอัปเดตเมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของกิจกรรมที่สี่เนี่ยจะเป็นเรื่องของ การเช็คชื่อนะครับ ตามไตรมาสเนาะของนักผจญภัยเนี่ย ก็ยังคงไม่ได้มีไอเทมใด ๆ ที่ผมมองมากพิเศษจากช่วงก่อนๆเนาะก็ก็ยังมองว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ในตัวนี้เนาะ ก็คร่าวๆนะครับไอเทมก็มีประมาณนี้ก็ไม่ได้น่าสนใจเท่ากับหนึ่งกิจกรรม หนึ่งถึงสาม ที่ผ่านมาก่อนอันนี้เนาะต่อมาจะเป็นในส่วนของกิจกรรมที่ กิจกรรมสุดท้ายแล้วเนี่ยของวันที่สิบห้าที่อัปเดตมาเนี่ยเป็นโปรโมชั่นลดราคา แพ็กเกจเนี่ย ผมว่าสนใจเลยนะเออ แพ็กเกจอันแรกเนี่ยลดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะอืมแล้วในส่วนของแพ็กเกจ Steam อ่ะลดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ผมมองว่าเป็นอะไรที่ดีเลยนะครับ เป็นอะไรที่แยกให้มีการมีพี่น้องชาว Black Desert เพิ่มขึ้นที่กลับมาเล่นเกมนี้นะครับ ก็ช่อง KORMADIKUB Channel BY นายกันก็มีประมาณนี้ส่วนการการอัปเดตนะครับสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ารับชมรับฟังอย่าลืมนะครับ ขอคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาพบในส่วนของ อี พี หน้าในส่วนของการฟาร์มนะครับ ว่าต่อไปจะเป็นส่วนของสถานที่ไหนที่ช่องเราแนะนำกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ